ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดยโสธรร่วมกิจกรรม Big cleaning day โครงการวัด ประชารัฐสร้างสุขวัดบ้านกล้วย นางจิราพรบุญโพผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดยโสธรมอบหมายให้นายยิ่งยศยวนยีนักวิชาการศาสนาชำนาญการ พร้อมด้วยนายพานุพงศ์ศรีพา นางสาวนิดาพันธ์พรลาพินทรัพย์นักวิชาการศาสนาปฏิบัติการและนางสาวการพิชชาเหล่าชัย เจ้าพนักงานธุรการชำนาญงานร่วมกิจกรรม Big cleaning day สร้างสัปปายสถานด้วยกิจกรรม 5 สโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขของวัดบ้านกล้วย ตำบลค้อเหนือ อำเภอเมืองยโสธร จังหวัดยโสธร โดยมีพระครูสุตตอุดมธรรม รองเจ้าคณะอำเภอเมืองยโสธร เจ้าอาวาสวัดบ้านกล้วย พร้อมด้วยชาวบ้านกล้วย ส่วนราชการผู้นำชุมชน ร่วมขับเคลื่อนกิจกรรมดังกล่าว ซึ่งวัดบ้านกล้วยได้ดำเนินกิจกรรมเป็นประจำ และได้รับคัดเลือกเป็นอุทยานการศึกษาภายในวัด ประจำปี 2566 และเป็นวัดต้นแบบลดปัจจัยเสี่ยงของจังหวัดยโสธร